สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Robot Wakeboard Channel นะครับผม คลิปในวันนี้ ไม่ได้มาสอนนะครับ อาจจะเป็นแบบเป็นทริปพอดี ได้รับคำเชิญจากพี่เก่งนะครับ พี่เก่งคนนี้นะครับพี่เก่งชวนไปบึงทาโก้นะครับที่ บางนา นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปกันนะครับเดี๋ยวมารอชมครับว่า คลิปจะเป็นประมาณไหนนะครับผมไม่เคยทำพวก แบบประมาณนี้เลยนะครับก็ลองดูว่าจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้ก็มาที่บึงไทยเวกพาร์คพัทยาก่อนนะครับผมมา เอาบอร์ดเอา อุปกรณ์เอาทุกอย่างนะครับก่อนที่เราจะ เดินทางไปกัน เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกับพี่เก่งนะครับที่ ชลบุรีนะครับผมเดี๋ยวเป็นไงไปรอชมกันครับผม
Twerk it, baby.
Can you see it? The worst is over. Monsters in my head are scared of love. Falling people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your life. Don't let them break your stride. There is light on the other side, and you'll see all Raindrops falling behind. It's a revolution, and we make it out alive. It's a revolution. It's a revolution. It's a revolution.
ขามาไงพี่เอียงเหรอ
เออขามาเอียงเอียง
เออน่าจะปิดได้เลยพี่
กูเอียงไปแล้วไง
ปึ๊บ แน่นนะพี่ กลับหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เกม
แรงเรียบหมดเรียบร้อยแล้วครับ
เออจะเหลือเลยครับ
เป็นไงครับผม
อย่างกับน้ำท่วม <laughs> วันนี้เลิกดีเลิกดีไป
Listen up, it's never too late.
ตอนนี้ก็ผมกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทริปบึงตะโก้นะครับผม เป็นไงบ้างครับสนุกกันไหมครับผม ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมรอติดตามชมคลิปต่อไป แล้วก็ คลิปเกี่ยวกับ สอนเวกนะครับผมรอชมว่าจะเป็นคลิปอะไรไม่รู้ว่าคลิปนี้ หรือคลิปสอนเวกจะได้ลงก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ รอดูแล้วกันเพราะผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม